เนี่ยค่ะ ต๋องเป็ดพะโล้อร่อยมากของบางลี่สุพรรณนะแต่เขามาเปิดตรงหอคอยบรรหารตรงแถวแถวบรรหารแจ่มใสในเมืองสุพรรณนะอร่อยมากขอบอกฉันไม่เคยกินแบบอร่อยแบบนี้มาก่อนทุกอย่างเลยนะทั้งก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดแล้วก็ในข้างในนี้ก็มีหมี่หยกอีกนะทุกคนนะขอกินเล่นก่อนนะทุกคน หมี่หยกนะฮะกินบะหมี่อันนี้ไปข้าวหน้าเป็ดไปด้วยวันนี้อร่อยมาก หมูย่างอ่ากับเป็ดย่างเป็ดพะโล้โคตรนุ่มเลยอ่ะเป็นน้ำจิ้มก็อร่อยทุกน้ำจิ้มเลยนะ ร้านก็อยู่ตรง ถนนอะไรนะ ถนนขุนไกรอืมถ้าเกิดเลี้ยวไปตรงนู้นก็จะเป็นถนนพันเอ่อหมื่นสี่ซึ่งจะไปโจ๊กหม้อดินไง นั่นก็อร่อยมากอืม อร่อยมากทุกคนไม่ได้แบบมาอวยนะ อืม นี่กินในโรงแรมกิ่งโพธิ์ไทรค่ะ ดูทีวีดวลเพลงชิงทุน อืมอร่อยมาก อืมเคี้ยวถูกพริกไปแทนที่จะเผ็ดนะกลับกลายเป็นกรี๊ดเลยค่ะ แสดงว่าเขาทำสูตรแบบน้ำจิ้มอร่อยจริงไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าเน้นแต่เป็ดอร่อยนี่ทั้งทั้งสองอย่าง นี่ค่ะ สาขาหนึ่งตลาดบางลี่สาขาสองสุพรรณเป็ดพะโล้เป็ดย่าง ต๋องรุ่นรุ่นพ่อนะชื่อต๋อง อืม อร่อยจริงยิ่งถูกพริกถูกขิงไปอันนี้คือบอกตรงสารภาพเลยกินไม่หมดเพราะเยอะมากก็เลยแบบเอามา รับประทานต่อเล่นๆนะฮะขี้เกียจจะทิ้ง เพราะว่าถ้าจะในร้านเรากินเหลือใช่ไหมเขาก็ทิ้งอ่ะทุกคนเราก็ขอเทคเอา a y กลับบ้าน อืมอร่อยมากไม่ผิดหวังเลย อืมอร่อยมาก สุดยอด อืม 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 อันนี้มองจิ หมดแล้วฮะ มองจิ เป็น superfruit น้ำแล้วก็ชานมไต้หวันชานมไข่มุกอืมอร่อยมาก มองจิก็อร่อย วันนี้เดินไปจากโรงแรมกิ่งโพไซทุกคนประมาณพันเมตร เดินชมเมืองไปสวยผ่านหอคอยบรรหาร ผ่านร้านซาลาเปาของครูมนัสอร่อยมาก เนี่ยซาลาเปาอยู่ตรงนี้ด้วย เห็นไหม อ่ะ อร่อยมากทุกคน ซาลาเปาครูมนัสอยู่ตรงเยื้องๆกับหอคอย แต่ว่า อันนี้ต้องเดินไปอีกนิดนึงนะฮะถึงจะเจอ ต๋องเป็ดพะโล้ ซาลาเปาก็อร่อยอะไรก็อร่อยสุพรรณนี่มีของดีเยอะเนาะ นอกจากขนมสาลี่แดงจริงขนมสาลี่เนี่ยคล้ายๆกับขนมปัมที่หาดใหญ่นะขนมปัมที่หาดใหญ่ก็ทำเป็นลูกๆเป็นชิ้นๆนั่นใช้น้ำตาลโตนดอร่อยกว่าเขา อร่อยกว่าขนมสาลี่อีกขนมปัมมาจำมาไว้เลย ใช้น้ำตาลโตนด ขนมปังขนมพิมพ์ ขนมพิมพ์จะคล้ายๆกับรวงผึ้งแต่ใช้น้ำตาลโตนดของหาดใหญ่อร่อยด้วยนะอาหารอาหารอร่อยๆงั้นเลยหาดใหญ่อ่ะเขายำไก่ทอดหาดใหญ่ที่มาเปิดตรงหอคอยบรรหารก็มีนะเขาเรียกชื่อเทพธิดาดอยแต่ว่าน้ำจิ้มเขาจะปรับประยุกต์เป็นน้ำจิ้มแจ่ว เขาจะไม่เอาน้ำจิ้มหวานหวานของหาดใหญ่มาใช้ แต่เขาคงถึงความเป็นหาดใหญ่ไก่ทอดตรงที่ว่ามีหอมเจียวหอมทอดอ่ะมันต้องมีนะ ใครไปกินไก่ทอดหาดใหญ่แล้วเสียชื่อหมดไม่มีไม่มีหอมเจียวนี่ถือว่ายังไม่ได้กินของแท้ เห็นไปซื้อแฟรนไชส์กันมานะ ไม่มีหอมเจียวจะมีแต่หนังไก่ แล้วก็อะไรอ่ะ เอ่อขี้ซี่โครงไก่แทน ซึ่งผิดฮะ แต่บางคนก็บอกไม่จำเป็นต้องมีหอมเจียวหรอกตัดออกไปเพราะคนไม่กินกันเนี่ยมักง่าย ความมักง่าย แต่เขาก็บอกเขาว่าขายดีไม่จำเป็นต้องมีหอมหอมทอด เขาข้าวเหนียวต้องข้าวเหนียวเคี่ยวงูทุกคน มันนุ่ม ผ่านไปสองวันก็ยังนุ่มอ่ะถึงเป็นคนของแท้ แต่เวลาข้าวเหนียวมันร้อนมันก็นุ่มหมดใช่ไหมแต่มันก็ต่างกันอยู่ดีนะสักพักมันก็เย็น นั่งกินบนรถไฟสมมติกลางคืนแล้วเนี่ยหิว ข้าวเหนียวยังเย็นยังนุ่มอยู่เลยขนาดเย็นนะ ไก่ทอดหาดใหญ่เจ้าที่มันเป็นของแท้นะฮะ เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยสนใจคุณภาพไหมฮะ แต่ต๋องเป็ดพะโล้นี่คือคุณภาพจริงนะแม้แต่น้ำจิ้มอ่ะอร่อยทุกน้ำจิ้มเลยนะนี่มันมีน้ำจิ้มข้าวหน้าเป็ดน้ำจิ้มก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวหยกอะไรของเขาอีกนะแต่นี่เป็นน้ำจิ้มของเป็ดย่างกับเป็ดพะโล้ อืมอร่อยมาก ทุกคน กรีดสิกรีดอ้าว